เปิดรายได้สาวทำงานในฟาร์มหมู เรียกได้ว่าที่โลกออนไลน์เข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก หลังสื่อต่างๆประเทศรายงานว่าเรื่องราวของสาวสวยที่รายหนึ่ง ซึ่งหลายคนมาเป็นที่สนใจของผู้คนบนโลกออนไลน์ หลังมีการเปิดเผยว่าเธอนั้นหนึ่งในพนักงานประจำฟาร์มหมู เธอนั้นชื่อซุนโจว อายุ 24 ปี มาจากหัตถกรรมหมูมานานประเทศจีน เธอก็เรียนจบจากคณะทันตแพทย์สาขานีหรือก่อนจะเลือกมาทำงานประจำอยู่ในฟาร์มหมู ซึ่งมีเงินเดือนประจำเดือนละ 10,000 หยวนหรือราวๆกับ 53,000 บาทนั่นเอง ในขณะแต่ละวันนั้นเธอก็จะเริ่มงานตั้งแต่ 6 โมง และทำงานต่างๆ อย่างเช่นให้น้ำอาหารหมู